กบจูเนียร์ปี 8 Teen Age Create ไทย
ผมก็เคยทำครับพี่
อะไรนะ
ผมก็เคยทำครับพี่ ไม่
ทำไม
เฮ้ยน้องตบมือทำไม
คำถามคือทำไม ใครมีพระราชบัญญัติข้อไหน ที่บังคับให้การทำสารคดีต้องเป็นแบบนี้
อ่า
ไม่มีใครบังคับพวกพี่ไปบังคับตัวพี่เอง
ครับ
พวกพี่ไปสร้างกฎระเบียบของพี่เอง
ต่อไปนี้เราเลิกทำแบบนี้เด็ดขาดนะครับทีมงานกบนอกกะลานะครับ
สมมติ
<laughs> แล้วเราจะเจอเขายังไงอันนี้ต่อเลยถ้าเป็นพี่ต่อ คือเหตุที่ต้องทำอันนี้พยายามทำความเข้าใจก็คือ <coughs> มันต้องมีซีนแบบเปิดตัวไปเจอผู้ร่วมรายการ แล้วก็ไม่อยากจะเดินเข้าไปเจอเฉยๆก็มีมุกซะหน่อยให้มันดูแบบ ขำๆอะไรเงี้ยตลกๆถ้าเป็นพี่ต่อพี่ต่อทำไงครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาเจอปราชญ์ชาวบ้านนะครับซึ่งคนนั้นก็คือ ยืนอยู่หลังพี่เอง ลุงมาเลย
<laughs>
ลุงคุย สมมติ คืออะไรก็ได้ที่ไม่มีใครทำ
ครับ แต่ก็ต้องกาลเทศะก็ต้องมีนะพี่นะ
ต้องมี
ครับ
เขาอยู่ไหนเนี่ย อ้าวคุณลุงอยู่ข้างหลังนี่เอง
<laughs>
เอามือมาจับไหล่ก็ได้ หนูเว้ย เฮ้ย ทำเป็นหนังผีก็ได้ลุง อ๋อลุงอยู่ ก็ได้ ทำไมจะต้อง เอ๊ะ คนนี้ คุณลุงทองดีคุณลุงเห็นลุงทองดีผมนี่แหละคุณทองดี นึกออกไหม
อ่า
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ให้ตั้งคำถามไปหมด ให้ตั้งคำถามทุกเรื่อง
อืม
ทุกเรื่อง
อ่า ยิ่งเรา
เวลาเราเห็นสารคดีเราตั้งคำถามก่อนมีคำว่าทำไมไปก่อน
ครับ อืม
แล้วมีวิธีการอื่นไหม
ยิ่งน้องๆนี่ไม่เคยทำมาก่อนไม่ได้ติด format รายการอะไรมาก่อนไม่จำเป็นต้องไปลอกเลียนแบบใครเลย สร้างสรรค์เต็มที่ได้เลย
สร้างสรรค์เต็มที่เรียนรู้จากสิ่งเก่าก็ได้
ครับ
คือหมายความว่า พวกพี่เขาทำแบบนี้
เขามีเหตุผลบางอย่างแหละ
เขามีเหตุผลบางอย่าง ไม่ใช่ไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดี ดี
อ่า
เขาคิดมาแล้ว แต่ลองอย่างอื่นดีไหม การทดลองเนี่ยมันทำให้กระบวนการวิวั
ครับ
ฒนาการหรือ develop มันเกิด คือการตั้งคำถาม
ครับ คือไอเดียนี้สำคัญกว่าเรื่องอื่นใด
ใช่
สำคัญกว่า เทคนิคและงบลงทุน
ใช่
ครับ
ไอเดียสำคัญที่สุด
อืม
ไม่ สมมตินะ วันนี้ผม ไม่มีอะไรแล้วยืนอยู่ข้างหลัง
ลุงทองดีอยู่ข้างหลังครับ
ยืนอยู่ข้างหลังแล้ว
ครับ
ใช้โดรนไหม ใช้ dolly ไหม ใช้กล้องอะไรแพงๆไหมไม่เลยแค่ยืนอยู่ข้างหลัง
อืม
ถูกมาก
แปลกด้วย
แปลกด้วย
ไม่มีใครทำมาก่อนในโลกนี้แน่นอน ครับ
คือกระบวนการตั้งคำถามเนี่ย สำคัญ
อืม
นะฮะ เช่น สารคดีต้องไม่ใช่ ยกตัวอย่างอย่างสมมติว่า จะชอบมีพิธีกร อาจจะไม่ใช่ตัวนะ
ครับ <laughs> ผมก็ได้ ไม่เป็นไรครับ
จะล่าเริงอ่ะ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ราชบุรี นิ่งๆได้ไหม
เขาล่าเริงแล้วเขาผิดยังไงอะพี่เขาอยากแบบคนดูเขาซักผ้าอยู่เราอยากเรียกให้เขาหันมามองเงี้ยเราก็ต้อง เฮ้ย
แต่มันเป็นเหมือนกันทุกคนเลย
อ๋อ
มา
คืออย่าทำจากชินหรือว่าไปก๊อปปี้ใคร ถ้ามันมีเหตุผลอาจจะทำได้ใช่ไหมครับ
เขา ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ช่องนั้นก็ทำเขาช่องนั้นเขาสวัสดีครับเราก็ สวัสดีครับ
<laughs>
คือแล้ว มันจะใหม่ตรงไหนวะคราวนี้เรากำลังพูดถึงไอเดียถูกไหมฮะ
อืม อ่าครับ
ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดแต่ถามว่าใหม่ไหมไม่ใหม่ พอไปทำเหมือนเขา
อืม
แล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจ
อ๋อ
แล้วจะมีบางคนก็บอกว่าของเขาดีอยู่แล้ว อาจจะมีใครบางคนบอกก็ของเขาดีอยู่แล้วก็เลยทำตามเขา ก็ทำตามดิ ทำตามแล้วไงไม่ใหม่ ไม่ใหม่คุณก็ไม่ใหม่ก็เรื่องของคุณ
ครับ
ก็เรื่องของน้องๆไป แต่ถ้ามันมีคนคิดได้อะไอ้นั่นนะ
อืม
ใหม่เลย
ครับ โอเค
ใช่ไหม ตอนนี้ผมมาอยู่ราชบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะถามว่าบ้านผู้ใหญ่ไปทางไหนเห็นหมาเดินมาตัวเฮ้ยคุณเห็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ไปทางไหน อย่างเงี้ย คุยกับหมาก็ได้นะ คือไม่เห็นแบบเอ้ยซีเรียสอะซีเรียสแต่แบบ เฮ้ย เขาไม่รู้เลยฮะว่า ผู้ใหญ่ไปทางไหนเนี่ยผมคุยกับเขาแล้ว ก็ไม่เห็นต้องสวัสดีครับเลยอะแต่แบบ
อ่าอ่า
วันนี้ผมมาที่ ไอเดีย
อ่า
อะไรก็ได้
ครับ
ครับ
โอเคเอาดูเยอะๆเพื่อจะได้ไม่ต้องทำตามเขาเนาะอะไรอย่างนี้นะพี่นะ
ใช่ใช่
<laughs> อันนี้อยากให้ลองเดี๋ยวช่วยคิด อยากได้แบบสักเรื่องหนึ่งมีน้องคนไหนที่แบบมีเรื่องอยากจะทำอยู่แล้วหรือว่าสนใจแต่ว่าไม่รู้สมมติว่ามีเรื่องอยากทำแต่ไม่รู้จะ ใหม่ยังไงไหมมี สักคนไหมเดี๋ยวฝากให้พี่ต่อช่วยคิด
หรือ แต่สำคัญที่สุดคือเนื้อหา
ครับ
ที่พูดไปเมื่อกี้คือวิธีการ
โอเคอยากทำจาก หน่อยครับ โอเคครับชื่อจากโรงเรียนอะไรครับ
อาชีวะค่ะ
อาชีวะ
อาชีวศึกษา
ครับ
ครับ
สุพรรณ
อยากทำเรื่องอะไรครับ
บ้านควายค่ะ
ฮะ
บ้านควายค่ะ
บ้านควาย
บ้านควายดี
เค ย ถ้าลองคิดคร่าวๆนี่อยากเล่าเรื่องประมาณไหน เอาเล่าเรื่องแบบที่เราอยากเล่าก่อนบ้านควายคืออะไร
ประมาณว่าเชิงอนุรักษ์อะค่ะ
อะไรนะ
เป็นแบบหมู่บ้านที่เราอนุรักษ์ควายไว้
เชิงอนุรักษ์ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับผม โอเคเดี๋ยวนั่งก่อนก็ได้ครับถ้าสมมุติเรื่องบ้านควายนี่มันเล่าใหม่ได้ไหมพี่มันมีอะไรที่แบบจะสร้างสรรค์ได้ไหม
บ้านควายเป็นยังไงฮะ
บ้านควายแบบเขาอนุรักษ์ควายไทยไว้ให้คนเข้าศึกษาอนุรักษ์
พันควายไว้
ขยายพันธุ์ควายไม่ให้สูญพันธุ์อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าต้องไปนำเสนอว่า คุณค่าของควายไทยในหมู่บ้านนี้ม
อืม
ั นดีนะจะทำสารคดีแบบสร้างสรรค์ได้ไหมพี่
ใช่
มันไปทางไหนดีครับ ได้โจทย์มาแบบนี้แล้ว
บ้านควายอ่ะ
ครับ เอาควายเป็นพิธีกรเลยไหมพี่ <laughs> เล่าเรื่องจากมุมมองควาย ไม่รบกวนเวลาดีกว่า
ไม่พี่กำลังคิดอยู่นะ
คนอื่นคิดไม่ได้นะเผื่ออยากถาม
คือก็อาจจะ บ้านควายเหรอ
คือแบบเป็นร้อยๆตัวเลยพี่อยู่ในคอกแบบมีคนมาดูงานต่างๆ
แล้วที่น้องคิดน้องคิดยังไง มีอะไรบ้าง ที่หนูคิดอ่ะ
มันโดดเด่นยังไงที่เราถึงเลือกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเราอยาก นำเสนอมันประมาณไหน
อยู่จังหวัดอะไรฮะ บ้านควาย สุพรรณ
แต่งตัวแบบสมัยก่อน พูดคำแบบสมัยก่อน หน้าตาขรึม
อะไรนะ
ขออีกทีดิ เดี๋ยวนะไอ้นี่คืออะไรเนี่ย
โอ้โหอันนี้เจ๋งว่ะอะไรนะ อีกทีดิ
คือแต่งตัวแบบสมัยก่อน พูดคำสมัยก่อน หน้าตาขรึม
อันนี้คือที่คิดไว้
ค่ะ
ดี
อ๋อ
สุพรรณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บ้านควายอยู่สุพรรณใช่ไหม
ค่ะ
พูดเหนือ ถ้าเป็นพี่พี่พูดเหนือเลย
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาไปดูบ้านควายกัน
ไปหาลุงทองดีก่อน
อ่า
ยังไงดีพี่ลุงสมมุติต้องมีผู้ร่วมรายการสักคนที่แบบเป็นอยู่ที่ศูนย์บ้านควายเนี่ยแล้วเราต้องไปคุยกับเขาเนี่ยเขามาไงดีอะพี่
ก็ อะไรนะฮะ
เราต้องไปขอข้อมูลสักอย่างในเกี่ยวกับเรื่องบ้านควาย
ไปทำสารคดีบ้านควาย
พี่
อ๋อไม่ค่อยได้
ยากไปไหม
ต้องคิดอ่ะ
ต้องใช้เวลา
บ้านควายอ่ะ พูดสุพรรณก็สนุกดี
โอเค
แล้วก็
น้องเขาบอกว่าเป็นแต่งเป็นกลอนเลยพูดเป็นกลอนสุพรรณมาเลยได้ไหม
เป็นกรจะยาก เพราะว่าคนมันอาจจะ กรก็น่าสนใจนะ
ครับ
แต่คนมันอาจจะ
จับใจความไม่ได้
จับใจความไม่ได้
ครับ
ให้แปลกเหรอ ต้องตลกอ่ะ
ต้องตลกเรื่องบ้านควาย
รู้สึกว่าต้องตลก
มีเลอะเทอะ
บ้านควายอ่ะ
<laughs> เฮ้ยพี่จริงจังมากเลย
ไม่ต้องคือขอคิดเลยอ่ะ
<laughs> ผมไม่ได้จ้างพี่นะผมถามเฉย
ไม่อยากคิดเลยอ่ะเดี๋ยวขอคิดแป๊บได้ไหม1 นาทีจับเวลาเลย
1 นาทีจับเวลาระหว่างนั้นทำอะไรดี
บ้านควาย
ผมคุยไปด้วยได้ไหมจังหวะ
ได้
<laughs> โอเคนะครับนี่ ก็คือปีนี้กบจูเนียร์เราเนี่ยเน้นเรื่อง ไม่อยากให้ทำเหมือน pattern เดิมๆนี่แหละก็เลยแบบปีนี้จะเน้นเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะครับ คือไม่อยากให้ออกมาเหมือนเดิมเพราะหลายๆปีก็จะเหมือนเดิมคือ เป็นเหมือนก๊อปปี้กบนอกกะลาหรืออะไรก็ตามแหละเราก็เลยปีนี้อยากให้สร้างสรรค์เราอยากเห็นงานที่มันแปลกใหม่บ้างนะครับ
คิดอยู่
30 วินาทีนะพี่
บ้านควาย
จะมีใครอยากทำเรื่องอื่นอีกไหมลอง เผื่อไว้สักเรื่องเอาไว้หัวแตกเลย <laughs> หรือใครอยากถามคุณครูอาจารย์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเล็งไว้ก่อนนะเล็งไว้ก่อน ขอบ้านควายก่อน
ก็ต้องเริ่มจาก ถ้าเป็นพี่พี่ก็บอกว่า ใครรู้จักควายบ้างยกมือขึ้น สมมตินะ แล้วพอมีผมไม่ควายเลยคุณอะควาย
<laughs> เฮ้ย มานี้เลยเหรอพี่
คุณอะควายคุณควายมากนะที่คุณอะไม่รู้จักควายรู้ป่ะ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นประโยค ของ มึงอะควายมากเลยนะที่มึงอะไม่รู้ควายไอ้ควายเอ้ย แล้วมึงอยากรู้จักควายไหม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป พาไป
ก็
คือจุดเริ่มก็คือให้ connect ควาย
อืม
คิดถึงคนดูก่อนว่า ในประสบการณ์ของคนดูเนี่ยเขา
อืมอืม
มี memory เกี่ยวกับควายยังไง แล้วเราดึงไอ้ตัวนั้นเนี่ยมาทำให้คนมัน connect ขึ้น
อ๋อก็คือเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาในความคิดของเขาอยู่แล้วที่เขาจะสนใจง่ายๆแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปคลี่คลาย
ใช่ พาไปคลี่คลาย
หลังจากนั้น
ไม่รู้จักควายมึงอะควาย มึงอยากหายควายไหม บอกอยากงั้นมึงไปเจอกับกูเลยกูจะพามึงไปบ้านควายเลย สมมติก็พาไปบ้านควาย
ครับ
เนี่ยแล้วก็พาไปเห็นควายอะไรต่างๆใช่
อ๋อไปเรียนรู้เรื่องควาย อ่าครับ
สวัสดีครับควาย
<chuckles> คุยกับควายก่อนเลยพี่
คุยกับควายก่อนสวัสดีครับควายชิบหายมันเป็นควาย
ครับ
งั้นขอคุยกับคนเลี้ยงควายก่อน <laughs> ก็คุยกับควายไม่รู้เรื่อง
<laughs>
มึงอะควายมึงคุยกับควายไม่รู้เรื่องงั้นเดี๋ยวกูคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยเล่นประมาณนี้ก่อน
อ๋อ โอ้
แต่ก็ไม่ให้เป็นท่วงทำนองที่ดูถูก
ครับ
เพราะว่าในยะจริงๆแล้วคนที่ไม่รู้จักควายอะควาย
อ่า
แล้วมึงไม่รู้ว่าควายมีประโยชน์จากกับเราเนี่ย
อ่า
มึงอะควาย
อืม ครับ
คุณใครไม่รู้คุณค่าของควายไอ้นั่นอะควาย
<chuckles> อ่า
พี่ก็จะมีสอดแทรกไปในเรื่องของควายมีประโยชน์ต่อเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ครับผม อืม โอเค
ก็อันนี้เป็นมุกส่วนตัว
อาจจะ
นะฮะ
เอาไปพัฒนาต่ออันนี้มันคิดสดๆ1
ใช่
นาที
เร็วๆ
ครับ
นะฮะ
แต่ก็ฟังดูก็พอเห็นมูดเห็นอารมณ์ของหนังเห็นเออมันแปลกดีถ้าแบบว่าไปในทางนี้ไปก็ไม่ซ้ำซากแน่นอน
มีด่าๆกัน
ครับ
นะ
อืม
แล้วก็ หา ถ้าทำสารคดีก็คงย้อนไปที่ประวัติศาสตร์
ครับ อืม
ด้วยของควาย
อ๋อเป็น
มากกว่าที่จะนำเสนอในภาพปัจจุบัน
ครับว่าคุณค่าต่อบรรพบุรุษเราเขาทำงาน ทำนาอะไรอย่างนี้เลี้ยงมาเยอะอะ
อย่างไร มี ใช่มีสุภาษิตอะไรที่เกี่ยวกับควายบ้าง
ครับ ครับ
มีความเชื่ออะไรที่เกี่ยวกับควายบ้าง
อืม
นะฮะ แล้วทำไมควายถึงยังจะต้องอยู่
ครับ
ในแง่ของ สิ่งแวดล้อมควายช่วย รักษาสิ่งแวดล้อมยังไง
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืมจนตอนจบไอ้คนนั้นที่เป็นควายก็อาจจะไม่ควายอีกต่อไปเพราะรู้จักควายแล้ว
เราก็จะไม่ควายอีกต่อไป
ในตอนจบนะครับ
แล้วคนดูด้วย
<chuckles> อีกสักเรื่องนะมีขออีกสักเรื่องหนึ่งนะขออนุญาตเมื่อกี้มีน้องตรงนี้อยากทำเรื่องอะไรนะครับ
ได้ฮะ
ครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ให้ผมพูด ผมชื่อฟิลนะครับผมจากโรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยาจังหวัดระยองนะฮะ เรื่องที่ผมสนใจนะอันนี้ผมสนใจคนเดียวนะยังไม่ได้ถามใครอื่นเลยคือตัวเดียวเลยเดียวเลย เรื่องเกี่ยวกับเกมฮะเกมด้านดีของเกม ก็แบบ ของเกมนะฮะ ผมดูข่าวอย่างเงี้ย แล้ว เขานำเสนอแต่แบบข้อเสียของเกมอย่างเดียวเลยเกมมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ผมโมโหมากเลย
นี่มาทางเหนียวไก่เหมือนกันนะมาอารมณ์เหนียวไก่นะ แล้วจริงๆเราคิดไว้ไหมว่าเราจะเสนอไปยังไงดี
คิด เรื่องดีของเกมมันก็มีเยอะแยะฮะอย่างเช่นเอาไปแข่งขันไปต่างประเทศได้ ทีมไปแข่งเกมมาได้ตังค์2 ล้านก็มีแต่เขาไม่เอามาเสนอข่าวเสนอแต่ข้อเสียผมก็อยากจะเผยแพร่ด้านดีของเกมไว้บ้าง บางคนเล่นเกมก็ได้ภาษาอังกฤษเกมบางเกมเดี๋ยวนี้เนื้อเรื่องดีเนื้อเรื่องกินใจยิ่งกว่าละครหลายช่องที่ผมดูมาอีก
โอ้โห คับแค้นมาก
ขอบคุณครับผมครับ
อยากถามอะไรพี่ต่อให้พี่ต่อ
แต่ผมก็จะไม่บอกว่าเกมมันไม่มีข้อเสียเลยก็ต้องบอกข้อเสียของเกมด้วยบ้างอย่างเช่นเล่นมากๆติด ก็ต้องเผยแพร่ว่าเฮ้ยเล่นเกมยังไงให้มันดี เนี่ยภาษาอังกฤษในเกมเนี่ยเปิด translate ดูเปิดคู่กันเลยแล้วเล่นซะ มึงจะได้ภาษาไปอาเซียนได้เราเข้าอาเซียนแล้วด้วยเราฝึกภาษาจากเกมได้
โอเคโอเค พี่เข้าใจแล้วครับขอบคุณครับ <laughs> ดู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ โอ้โหไม่อารมณ์มาเต็มนะพี่นะ น้องนี้เป็นพิธีกรด้วยครับ
เข้าใจความอึดอัดเลยนะ
ครับ
<coughs> เกมอะนะฮะ
<laughs> ครับ
ถ้าเรามองก่อนเราก็ต้องพิจารณาก่อนว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอมันมีข้อดีข้อเสียยังไงก่อน เราถึงจะเอาพลิกหรือหยิบขึ้นมาทำ
ครับ
นะฮะสมมติเราสนับสนุนให้คนเล่นเกม อย่างเงี้ยมันจะมีผลเสียอะไรไหมกับสังคมอันนี้เราต้องคิดดีๆนะฮะน้องที่ ชื่ออะไรนะพระเอกชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ ฟิล
น้องฟิล
น้องฟิลครับ
น้องฟิลก็ต้องคิดว่าเอ้ยน้องฟิล ถ้าสนับสนุนให้เด็กเล่นเกมเนี่ยมันจะมีผลเสียอะไรก
กับสังคมโดยัรวมกั
บสังคมโดยรวมไหมอย่างเงี้ย
บเด็กที่เขาอาจจะไม่ได้มีความคิดเท่าทันน้องฟิลจะเป็นไรไหม
ใช่ เพราะฉะนั้นกระบวนการศึกษา ก่อนที่เราจะคิดและพิจารณาว่าเราจะทำเนี่ย คือสิ่งที่เราทำแล้วจะเกิดประโยชน์ สิ่งที่น้องฟิลพูดมานี่เรียกว่าอึดอัดกันเต็มที่อ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้องฟิลก็ต้องกลับไปมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว น้องฟิลอาจจะชอบคนเดียวเว้ย แต่คนอื่นเขาบางทีเขาติด อย่างเงี้ยบางคนคลอดลูกในร้านเกมก็มี ใช่ไหมฮะบางคน ตายคาร้านเกมก็มีที่ประเทศจีนเราเห็นบ่อยๆนะ ตกเก้าอี้ฟาดร้านเกมก็มี แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่มีประเภทแบบ เขามีข้อในเกมเขามีหลับ เส้นเลือดแตกสมองตายคาร้านเกมอะไรอย่างนี้มี
เพราะว่าไม่ได้นอนเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างนี้นะครับ
ไม่ได้นอน ทั้งวันทั้งคืนบ่อยๆแต่อาการพวกนี้มันไม่มีเลยนะน้องฟิลแบบ ฟิลก็ต้องไปคิดพิจารณาดูว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำส่งเสริมให้คน เล่นเนี่ยดีหรือมีประโยชน์ยังไงอันนี้น้องฟิลต้องคิดและพิจารณาดีๆครับ อันนั้นข้อแรกก่อน พูดง่ายๆก็คือก่อนจะทำอะไรต้องมีสัมมา ทิฏฐิก่อน เราต้องเช็คก่อนว่าดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้น เราก็ คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร้านเกม ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แต่เราไม่เห็นนะ ใน ร้านเพาะชำต้นไม้
อืม
หรือขายต้นไม้ ไม่มีนะ เอาต้นไม้ไปฟาดหัวกันนะ มีไหม โอ้โหมีข่าว คนแม่งเอาต้นไม้ไปฟาดหัวกันเพราะมีอารมณ์ที่ ร้าวและรุนแรงไม่มีนะ ใครที่อยู่กับธรรมชาติ มันก็จะสงบ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เห็นเลยว่าเกมมันให้อะไร หรือธรรมชาติมันให้อะไรอันนี้เราต้องไปคิดและพิจารณาดู
ครับ
ว่าเราอยากจะอยู่ในสังคมแบบไหนอันนี้เราต้องคิดดีๆพี่ยังไม่ได้บอกว่า
อืม
เกมมันดีหรือไม่ดีแต่เราให้ดูจากความเป็นจริง
ครับ
กบจูเนียร์ปี 8 Teen Age Create ไทย